พี่หนิงมีสาวๆถามมาครับ ORA Good Cat กำลังอยากได้เลยแต่ว่ารอตัวใหม่ดีไหม
อืม
หรือว่าเอาตัวนี้ไปเลยแตกต่างกันเยอะไหมพี่
ต้องบอกว่า <coughs> ตอนนี้มีข่าวจากที่จีนนะ ยังเป็นแค่หลุดด้วยนะ ยังไม่มีการเปิดตัวจริงจังก็คือ ORA Good Cat เขาบอกว่า ORA Good Cat เนี่ยในต่างประเทศชื่อจีนนะเขาจะใช้ชื่อว่า ORA ศูนย์ห้า ครับ หน้าตาคล้ายๆเดิมก็คือทรงเขาอะตัวฐานถ้าดูตัว body อะมันจะกว้างกว่าตรงตัวหลังคาที่มันดูแคบ อันนี้ก็จะเหมือนกับอย่างที่บอกว่าคนออกแบบของ ORA เดิมอะเริ่มต้นเขาเป็นคนออกแบบ Porsche
เชื่อเลย
อืมเพราะนั้นก็จะมีกลิ่นแบบ Porsche มนมน
เห็น เห็นหน้าเห็นหน้าก็เชื่อเลย
<laughs> โดยเฉพาะถ้าไปดูตรงทรงของหลังคาที่มันมาถึงตรง body อ่ะ
อ่า
เออเนี่ยเหมือนเหมือน Cayman เออเหมือน
เคแมนเค
Cayman เหมือน Cayman เจ็ดหนึ่งแปดกับ Boxster คือแบบทรงแบบเดียวกันเดะเลยทั้งตัวไฟหน้าแบบทรงลีลี body กว้างกว่าตรงหลังคาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีกลิ่นอายแต่ต้องพูดว่าวันเนี้ยที่คนถามกันเรื่องออร่าตัวใหม่จะรอดีไหมถ้าจะมานะปีหน้าปลายปีเพราะว่าพี่คิดว่าจะเปิดต้นถ้าเวลานี้เผลอๆจะเปิดในจีนอาจจะประมาณช่วงปลายปีเอออ่ะไทยอาจจะเจอเร็วสุดน่าจะงานมอเตอร์โชว์ปีหน้านะถ้าเขาเกิดเปิดเร็วภายในช่วงปลายปีนี้แล้วก็ไทยก็จะถือว่ามีการอัปเดตเลยทันที
อืม แต่ดูจากภาพที่เห็นตอนนี้
อืม อืม
ว่าดีไซน์กันชนหน้าสวยขึ้นดูสปอร์ตขึ้น
อืม ออร่าตัวใหม่จะบอกว่ามันดูใหญ่ขึ้นดูเสริมความเป็น เอส ยู วี มากขึ้นจากเดิมที่เป็นดูแบบเหมือนแฮชแบ็กเล็กๆเอออันนี้ดูเป็น
ดูเป็นเก๋งแฮชแบ็ก
เอส ยู วี มากขึ้นจะเห็นว่าช่วงล่างเห็นความยกสูงมากขึ้นตัวมิติรถเห็นความใหญ่ขึ้นตัวเดิมจะไม่มี rack หลังคาจำได้ไหมเราพูดกัน
อ่าอันนี้ให้คาน rack มาด้วย
อันนี้ให้ rack หลังคามาแล้วตัวไฟหน้ายังเป็นทรงรีเหมือนเดิมแล้วก็แบบมีความตั้งๆที่แบบมีเป็นนูนๆเนี่ยเห็นไหมจากตัวข้างๆอ่ะที่อารมณ์แบบปอร์เช่เลยเหมือนเดิมยังมีกลิ่นแบบนั้นอยู่ด้านท้ายก็เหมือนกันเหมือนเดะจะมีไฟที่มันเป็นอ่าไฟหลังอยู่
อ่า ไฟเส้นอยู่ที่กระจก
ใช่ข้างบนมีไฟเบรกตรงที่สามแล้วก็เป็นแถบไฟตัดหมอกไฟถอยวางไว้ข้างล่าง
ผมว่าต่างที่มิตินะดูข้างหลังพวกมิติพวกตัวเอวตัวสะโพกรถมันก็ดูต่างจากตัวโมเดลปัจจุบันแล้ว
อืม อืม
แต่ถามว่าดีไซน์ก็คล้ายๆคล้ายๆเดิมแต่ว่ากันชนหน้าเนี่ยดีไซน์ใหม่เลย
อืม อืมดูสวยขึ้นเนาะ
ใช่
โดยส่วนตัวนะสำหรับพี่ก็คิดว่าออร่าตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัวเดิมพี่ว่าดูลงตัวดูสวยดูแบบเป็น เอส ยู วี มากขึ้นแต่ก็ยังพูดตรงๆเนี่ยเขายังพูดเลยว่ามีกลิ่นอายแบบ Porsche ไนน์วันวัน
อ่าตัวเว็บตัวเว็บเขาจะเขียนเลยนะ
ใช่ไหม ใช่ใช่ในของของต่างประเทศเขาก็พูดบอกเออมันก็เนี่ยแหละเอาจริงพี่เขาก็เคยคุยกับเขาว่าคนออกแบบของออร่าก็คือคนออกแบบ Porsche เป็น head design เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่แตกต่างหรอกที่มันจะมีกลิ่นอะไรแบบนี้นะต้องพูดว่าตัวใหม่ที่น่ารอมันคือการอัพสเปคของระบบมอเตอร์แล้วก็การเคลมระยะวิ่งครับตัวออร่าเขาก็จะเปลี่ยนจากเดิมอ่ะที่ไปใช้แบตอะไรก็ไม่รู้ผมพี่ก็จำไม่ได้แหละแต่วันนี้เขาใช้ของ S โวลต์ แล้วแล้วก็เป็นแบตแบบ แอล เอฟ พี มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนอยู่ที่สองร้อยหนึ่งแรงม้า
ผมว่าตอบโจทย์คุณผู้หญิงอยู่นะมันดูเป็น
อืม
เอส ยู วี มากขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ดูแบบ โอ้โห ถึกดูทับขนาดนั้น
แต่ละที่ก็ให้ความข้อมูลแตกต่างกันนะเขาบอกว่าจริงๆนี่มันก็หลุดมาจากตัว กระทรวงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีนที่เราเคยพูดกันที่คนคนเรียกประชุมค่ายรถทั้งหลายอ่ะคอยควบคุมอุตสาหกรรมพวกนี้เขาบอกมันมีสองตัวนะจะมีรุ่นขนาดเท่าที่ข้อมูลที่จีนที่เขาหลุดออกมานะเขาก็ยังไม่พูดเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ที่ชัดเจนแต่ว่ามีผลการ test เคลมเรื่องของระยะเขาบอกว่าระยะสามารถทำได้สี่ร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ตามเนี่ยนะก็คือแบตเตอรี่เท่าเดิมพี่คิดว่าแบตเตอรี่ไม่ไม่แตกต่างอะไรกับปัจจุบันที่มีขายอยู่ในประเทศไทยประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลวัตต์ฮาว แอฟ เอฟ พี เหมือนเดิมรูปร่างหน้าตาดีขึ้นแล้วก็รอดูกันแล้วกันว่าในเวอร์ชั่นที่แบบตัวใหม่เขาอาจจะอัดแบตเตอรี่มากขึ้นอาจจะเพิ่ม range ในการวิ่งอาจจะมีให้เลือกด้วยแต่ต้องรอดูมีสามรุ่นย่อยนะรุ่น Pro เริ่มต้น ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วก็รุ่น Ultra หกแสนเก้าหมื่น สุดท้ายก็รุ่น GT ที่
แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน
แปดแสนสองหมื่น ใช่ความ
แล้วพี่ว่าตัวใหม่เข้ามาจะแพงขึ้นหรือ
ตัวใหม่เข้ามาจะแพงขึ้นหรือถูกลงพี่ว่าราคาอยู่ทำประมาณนี้แหละออร่าตอนนี้น่าจะวางตัวเองอยู่เป็นแบบ entry level รถ B เอส ยู วี อ่ะอาจจะวางราคาอยู่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน ณเวลานี้ยิ่งถ้าเราเห็นเคลมการวิ่งอ่า ซี แอล ที ซี ของเขาที่ประมาณสี่ร้อยแปดสิบกว่าเหมือนกันนะณเวลานี้พี่ว่าก็คงแบตประมาณห้าสิบกว่ากิโลวัตต์ไม่มีการปรับก็เรื่องของปรับดีไซน์ปรับนู่นปรับนี่ปรับตัวถังใหม่แต่ที่เหลือก็ยังแบบเหมือนเดิมประมาณนี้สำหรับ ORA Good Cat ตัวใหม่น่าใช้ไหมรออีกเป็นปีนะ
ควรรอไหมหรือว่าเอาตัวนี้แหละพอแล้ว
ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะในมุมพี่ที่พี่เคยขับดีไซน์มันก็มีความเป็นเอกลักษณ์มีความ unique แถมล่าสุดตัวออร่าเขาเปิดสีใหม่ด้วยนะล่าสุดเขามีสีฟ้าแบบ blue เลยตัวที่เราเปิดดูของจีนเนี่ยสีอย่างนี้เลยเวอร์ชันเนี้ยตอนนี้ในไทยแล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อดำซึ่งมันก็เป็นแพ็คเดียวกับตัว Black Edition อ่ะขาวดำอันนี้ก็เป็นท็อปดำล้อดำคาลิปเปอร์เหลืองใช่จะเป็นบอดเสียสี
body น้ำเงิน
body เป็นสีฟ้านี้เพิ่มสีใหม่ก็เปลี่ยนอารมณ์ได้จริงๆสีใหม่ในไทยชื่อ Soul Blue
ฟ้าฟ้า
ใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่า
<laughs> แปลเป็นไทยฟ้าฟ้า
ชูสองตัวนี้เลยนะก็คือสี Soul Blue ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็คาลิปเปอร์เบรกเหลืองกับสีขาวหลังคาดำที่คาลิปเปอร์เบรกเหลืองเห็นไหมนี่คือสองสีใหม่เขาล่าสุดที่เขาแนะนำมาเอาจริงพอเราเห็นทุกอย่างแล้วมันก็แบบมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะในเรื่องของมิติรถมีความกว้างขึ้นที่ว่าถ้าตัวใหม่อ่ะมันได้กว้างขึ้นได้ทุกอย่างมากขึ้นแล้วก็เคลมเรื่องระยะวิ่งไอ้เคลมเรื่องของความเร็วสูงสุดรู้สึกว่าถ้าตัวใหม่จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปคันนี้ได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบก็ถือว่ายังไงมันก็พอใช้งานอยู่แล้วอ่ะสำหรับตัวออร่าเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่กำลังมองเห็นอหามองหาออร่าใหม่ไปพัฒนาประมาณนี้ครับแล้วก็รออีกปีนึงสนใจไหมอ่ะที่จะรออืม
อืม ใครใช้อยู่
อ่า
ไปป้ายยาหน่อย
อ่าโอเคโอเคประมาณนี้ครับ
อ่า